สวัสดีครับพ่อวุฒิคร
ครัั
บ
บ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของพ่อวุฒิครับ งวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด ครับก็เป็นอ่างวดแรกของปี หกเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ อ่าเลขของคุณพ่อก็หลุดไปเนาะพ่อเนาะ
เออหลุด
ครับหลุดแบบไม่ใกล้เลยนะพ่อ
บอกไกลเลยหลุด
ครับครับ
เลขวิ่งก็หลุด
ครับแต่งวดนี้เอาใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพ่อบอกว่าปีใหม่แล้วครับอ่าก็คือ มันก็เป็นช่วงบางปีเหมือนกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ปีใหม่ในงวดนี้พ่อบอกว่าพ่อฝันต่องวด ถือว่าเป็นฝันดีมากเนาะพ่อ
อืมฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ครับครับ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมครับว่าพ่อวุฒิฝันว่าจังไดครับมื้อนี้ก็ พาคุณพ่อมาเว้าฝันอยู่ อ่าทุ่งนาเนาะพ่อเนาะ
อืมในบ้านเขาเปิดเพลง
ครับเขากินเลี้ยงบางบางบางคนเขาก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วเนาะพ่อครับบางคนก็ยังฉลองกันต่ออยู่เนาะ
ครับ ครับ
ครับก็เสียงดังแน่เนาะพ่อก็เลยพากันออกมาเฮ็ดคลิปอยู่ให้อยู่สวนครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับว่าเมื่อคืนนี้พ่อฝันว่าจังไดครับผม อ่าพ่อ ปกติแล้วพ่อวุฒิบอกผมว่าพ่อบ่ได้กินเหล้าเนาะ
บ่ครับ
อืมครับครับก็คือพ่อนั่งฉลองกับลูกหลานอยู่แต่บ่กินเหล้า
ก็ไปอยู่เมื่อคืนไปอยู่ฮอดตีสองบ่ตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะ
นั่งกินน้ำส้มบ่พ่อ
นั่งเล่นในลูกในหลานล่ะ
กินกับแกล้มไปสั้นเนาะ
แม่น
ครับครับอืมครับโอเคครับพ่อเดี๋ยวพ่อเริ่มเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับ
ครับก็ มื้อคืฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ประมาณจัก เกือบแจ้งนั่นล่ะประมาณตีห้าตีสี่ตีห้า
ครับ อืม
พอฝันว่า มีมีมีงานศพ
ครับ
งานศพล่ะก็ก็คน เขาสิเอาศพไปเผา แต่ว่ามันมันบ่มีเมรุมันเป็น
ครับ
มันเป็น เขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นกองฟอนเนาะแต่กี้เนาะ
ครับ
มันมันบ่แม่นเมรุนะเผาธรรมดานี่ล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดพิธีแล้วหมดเพิ่นก็สิเผาบัด มันมีมันมีอาจารย์ไปเฮ็ดพิธีเป็นเขมรเพิ่นบอกเขมร
ครับ
คนเฒ่าอะล่ะ
อืม
บอกเขมรเพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดทีนี้ มันบ่มี ศพน่ะมันบ่มีโลง มันบ่ได้ใส่โลงเพิ่นใส่เป้มาใส่เป้หามาเพิ่นก็มาผูกใส่ต้นไม้ไว้
ครับ ครับ
พอแต่เพิ่นสิเผาเพิ่นก็ย่างไปหาศพ พ่อก็ไปนำล่ะ หลายคนอยู่คนน่ะหลายอยู่ เพิ่นก็ไปจับจับศพน่ะจับท้องศพนั่นบ่ทันตาย ยังยังยังลุกขึ้นนั่งแล้วก็มืนอันนั้นตามืนตาขึ้น
ฟื้นฟื้นขึ้นมาบ่พ่อ
ก็ฟื้นขึ้นมา
ครับ
บ่ทันตาย บัดทีนี้เพิ่นก็ไป หัวหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นก็ไปจับท้อง
ครับ
จับท้องศพล่ะผู้หญิง เพิ่นก็ไปบิดจังไดไปจับไข่ๆไปคมท้องล่ะ
ครับ
ให้ให้เพิ่นว่าตายแล้วนะเพิ่นก็ยังกุ้มสิเอาไปเผาอยู่เผาเผาอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เผาแบบเทิงเป้เลยใส่เป้มาบ่บ่มีโลงศพพ่อก็ว่าหึศพบ่ตายคือสิไปเผาพ่อวางสิบ้าตายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เผาเลยเพิ่นก็สิเผาแต่ว่าเผาเพิ่นบ่ได้ดังไฟเด้เพิ่นเพิ่นใส่น้ำร้อนเทใส่พ่อก็เลยว่าเฮ้ยเฮ็ดแนวนี้เนาะพ่อว่า
ครับ
เอาน้ำลวกเอาคือไก่นี่
ครับ
<laughs> พ่อก็เลยว่าโอ้ยแบบนี้พ่อบ่เฮ็ดน้ำดอกพ่อว่า
ครับ
อือพ่อบ่เฮ็ดน้ำดอกเอาน้ำไปเทใส่คนพ่อว่า
ครับ
ผู้เฒ่าผู้หญิงล่ะเพิ่นเสียน่ะเพิ่นก็เว้าแต่เขมรคนคนเพิ่นสิเผานั่นล่ะ
อืม ครับ
พ่อก็พ่อก็บ่ฮู้จักเนาะพ่อก็ฟังอยู่ฮู้แน่บ่ฮู้แน่ล่ะ
ครับ
พ่อก็ว่าพ่อก็ฝันฝันส่ำนี้ล่ะ
อืม ครับครับ
ฝันบ่ยาว
พอ พ่อฝันนี่คือคนที่เฮ็ดพิธีศพนี่เป็นผู้ชายคนแก่
แม่นเป็นเขมรเพิ่น
เป็นเป็นเป็นคนเขมร
เพิ่นเว้าเขมร
ครับ แต่ผู้ผู้หญิงที่ตายนี่คือ อ่าเพิ่นตายแล้วที่แรกนะแล้วเพิ่นฟื้นขึ้นมา
ตายแล้ว เพิ่นเพิ่นก็บ่แม่นฟื้นเพิ่นบ่ได้ลุกขึ้นมาดอกเพิ่นมืนตานะเพิ่นลืมตา
มื่นตา คล้ายๆว่าบ่ตาย
เออบ่ตาย
คือฟื้นขึ้นมาแหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับลืมตาขึ้นมาแล้วผู้เฒ่าคนแก่นี่เขาบอกคนอื่นว่าตายแล้ว
แม่น
สิเผาอย่างเดียว
สิเผาอย่างเดียวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เผาเพิ่นเพิ่นดังไฟใส่เตา
ครับ
เตาไว้เพิ่นต้มน้ำร้อนเพิ่นเอาไปลวก
เอาน้ำเอาน้ำร้อนไปไปลวก
<laughs> แม่น
อืมครับครับอืมพ่อแล้วถ้าฝันจังซี่พ่อสิตีสิแก้ความฝันจังใดครับรอบรอบนี้เนาะ
พอฝัน
เพราะว่ามันเป็นปริศนาอยู่เนาะพ่อ
แม่นมันเป็นปริศนาก็ฝันก็บ่บ่ได้เป็นตัวเลขดอก
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกบ่ได้บ่มีคนบอกเลข
ครับ
แต่ว่ามีมีแต่คนเพิ่นสิเผาศพนั่น
ครับ
เพิ่นบอกว่าตายแล้วเพิ่นว่าตายแล้วตายตายตายนอนนอนตายแล้วเพิ่นว่า
ครับอ๋อปิดพ่อคิดว่าปริศนาอยู่ตรงนี้
เพราะว่า แม่นเพิ่นว่านอนตายแล้วว่าเพิ่นมันปริศนาก็คือเพิ่นเอามือนั่นไปจับท้องศพ
ครับ
ไปจับท้องเพิ่นเพิ่นก็บิดจังซี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นหมุนนะบิดคือจังเฮ็ดให้เฮ็ดให้ตายนะ
อืม ครับ
เพราะว่ามาพอตีเลขจังสิตีตัวใดแต่ว่าศพมันก็ถ้าว่าตายมันก็ต้องเป็นศูนย์
ครับ เพราะว่ามีศูนย์เนี่ย
แม่นเพราะว่าพอเพิ่นได้เอาน้ำร้อนลวกนำใด
ครับ
เพิ่นเทน้ำร้อนใส่ศพนั่นก็เพิ่นว่าตายแล้วก็บ่เห็นดีอิหยังแต่แต่ที่ตอนแรกนั้นฟื้นอยู่มืนตาขึ้นอยู่
ครับ อืม เดี๋ยวให้พ่อเขียนให้เนาะเอาตัวเลขที่พ่อตามความเข้าใจของพ่อเลยครับ จากประสบการณ์ อ่าที่เคยฝันเห็นที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันครับพ่อวุฒิตีตัวเลขให้สลับอาคลิปต่องวดของคุณพ่อครับ ครับอ๋อคือศูนย์สี่ห้า
แม่นพ่อว่าศพมันสิเป็นศูนย์บัดศพมันเป็นศพผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงบัดทีนี้พอเห็น ผู้เฒ่าผู้เพิ่นสิเผาน่ะเพิ่นเอามือไปจับพอสิเป็นห้าบ่พ่อก็เลยเอาศูนย์สี่ห้านะ
อ๋อ ศูนย์สี่ห้ากับสี่หก
ครับ ครับสี่หกก็กั้นว่าอย่ามันสี่ห้าสี่หกนะ
อ๋อครับขึ้นลงเนาะพ่อเนาะ
ก็แม่น
เพราะบางครั้งก็อาจสิบ่มาตรงๆ
แม่น
อาจสิเพี้ยนแหน่แต้มหนึ่งจังซี่เนาะ
ครับ
อืมครับครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะครับก็ซอยคุณพ่อวุฒิตีตัวเลขเบิ่งแหน่ครับ
ครับ
ว่าฝันแบบนี้สิแก้ปัญหาความฝันสิตีตัวเลขได้เป็นเลขตัวใดครับคอมเมนต์มาหลายๆแหน่ครับท่านผู้ชม
ครับครับ
ครับ เพราะว่าคุณพ่อก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งอยู่ครับบางครั้งตัวเลข อาอาจสิตีบ่ได้แต่ความฝันมันมันเข้าจังซี่นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชม ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ความฝันครับคือคุณพ่อฝันว่า ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งครับก็คือสัปเหร่อครับแต่เป็นคนเขมรครับเขาพูดภาษาเขมรครับท่านผู้ชมคุณพ่อวุฒิก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะพ่อเนาะ
สัปเหร่อ ครับ
ในความฝันครับ อ่าคือเขาเอาศพผู้หญิงมาเผาครับแล้วคราวนี้ศพศพฟื้นขึ้นมาครับก็คือลืมตาขึ้นมาครับแต่ไม่ได้ลุกครับอ่าคนแก่คนนี้ก็เลยบอกว่าศพเนี่ยตายคือเขาตายแล้วครับ
ครับ
ยังไงก็ตายแล้วแล้วก็เขาก็เอามือไปลูบที่ท้องของผู้หญิงครับแล้วก็เอามือนี่ บิดเนาะพ่อเนาะ
ครับบิดบิดท้อง
บิดเพื่อที่จะให้
ให้ศพน่ะตาย
ให้ศพตายต่อครับคือไม่ให้ลืมตาขึ้นมาครับ
เออ ครับ
แล้วเขาก็ อ่าจะเผา แต่คราวนี้ก่อนที่จะเผาครับเขาต้มน้ำร้อนไว้แล้วเขาก็เอาน้ำร้อนมาลวก
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นครับท่านผู้ชมครับมันแปลกตรงนี้ครับ
แม่น
คุณพ่อวุฒิก็เลยคิดว่าน่าจะตีตัวเลขเป็นศูนย์ สี่ ห้าครับแล้วก็สี่ หกครับศูนย์ก็คือศพ ครับสี่ก็เป็นผู้หญิงห้าก็คือมือที่ สัปเหร่อเขมรเนาะครับ
ครับ
เขาบิดผู้หญิงคนนั้นครับท่านผู้ชม ครับคุณพ่อวุฒิตีตามความความเข้าใจของตัวเองครับแล้วก็สี่ หกก็คือซื้อขึ้นซื้อลงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็มีเท่านี้ครับ แนวทางความฝันคลิปต่องวดของคุณพ่อวุฒิครับงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณพ่อวุฒิมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณมากๆครับพ่อ
ครับ
ครับ